เมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นิสิตคณะการบัญชีและการจัดการ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ได้จัดพิธีมอบโรงเลี้ยงไหมอีรี่ ให้แก่ชุมชนบ้านสองห้อง ณ บ้านสองห้อง ตำบลกำพี อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม ซึ่งเป็นโครงการที่ได้รับทุนสนับสนุนจากธนาคารกรุงไทย ภายใต้โครงการต้นกล้าสีขาว โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมอาชีพใหม่ให้แก่ชุมชนและกลุ่มนำร่องเลี้ยงไหมอีรี่
ก็เฮ็ดผ้าตัดเสื้อเฮาก็ได้ก็คือกันกับไหม
โดยมีรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประพฤกษ์ อุตสาหวานิชกิจ คณบดีคณะการบัญชีและการจัดการ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม และนายฉลาด ศรีตะวัน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลกำพี อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม เป็นผู้รับมอบ ทั้งนี้ภายในงานยังได้มีกิจกรรมการสาธิตการเลี้ยงไหมอีลี่ จากใบมันสำปะหลังและใบละหุ่ง การสาวไหม การทอผ้า และการแปรรูปไหมอีรี่ เป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ
นะครับธนาคารกรุงไทย นะครับซึ่งลูกหลานของพวกเรานะครับ